สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 21 มกราคมค่ะ พศ 2564 นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ นู๋เล็กก็มีคู่บอลเต็งดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆใช้เป็นแนวทางเหมือนเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทีเด็ดบอลเต็งของนู๋เล็กในวันนี้ นู๋เล็กก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นู๋เล็กทำคลิปหน้าด้วยนะคะ เพื่อพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ จะไม่ได้พลาดทีเด็ดฟุตบอลดีๆ อย่างเช่นวันนี้กับนู๋เล็กในทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นู๋เล็กจะมาวิเคราะห์ในศึกลาลิก้าสเปนนะคะ เป็นคู่ของเออิบาค่ะปะทะแอตเลติโกมาดริดนะคะ คู่นี้จะแข่งเวลา 3:30 น.นะคะในราคาบอลเปิดมาที่ทีมเยือนนะคะแอตเลติโกมาดริดนะคะ ต่อราคาบอลครึ่งควบลูกนะคะ สถิติที่เคยพบกันของทั้งสองทีมนี้นะคะ เจอกันมาแล้ว 10 นัดค่ะแอตเลติโกมาดริดนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเออิบานะคะ เสมอไปด้วยสกอร์2-2 ค่ะ 1-1 นะคะ แล้วก็ชนะด้วยสกอร์3-2 ค่ะ ส่วนเออิบานะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดนะคะ ก็แพ้ไปด้วยสกอร์0-1 ค่ะ แล้วก็ชนะในนัดล่าสุดนะคะ ด้วยสกอร์2-0 ค่ะ ต่อกันที่สถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกกันเลยนะคะ แอตเลติโกมาดริดนะคะจะอยู่อันดับที่ 1 นะคะ แข่งมา 16 นัดค่ะ ชนะ 13 เสมอ 2 ค่ะ แพ้ 1 นะคะ มีเก็บอยู่ 41 แต้มค่ะ ส่วนเออิบานะคะจะอยู่อันดับที่ 15 นะคะ แข่งมา 18 นัดค่ะ ชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ 7 นะคะ มีเก็บอยู่ 19 แต้มค่ะ ต่อกันที่ทัศนะเกมในวันนี้นะคะ เออิบานะคะจะเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดนะคะ โดยทีมเออิบานะคะ ทีมนั้นยังดูขาดไปเพียงกองหลังโกเต้นะคะรายเดียวที่ยังบาดเจ็บค้าง ซึ่งไม่ได้กระทบต่อทีมมากอะไรนักนะคะ นอกจากนั้นที่จะลงสนามก็ยังเป็นชุดใหญ่นะคะ กีเก้กาเซียนะคะล่าตาข่ายกับเชอร์กี้นะคะ แดนน่าที่ 2 คนกดไปถึง 6 ประตูร่วมด้วยทาเคชิอินูอินะคะ ปีกขวาชาวญี่ปุ่นทำเกมปีกขวานะคะ ส่วนแอตเลติโกมาดริดนะคะ ฝั่งตาหมีทีมเยือนนะคะดิเอโก้นะคะทัพนั้นยังมีขาดอยู่แก่ ขออภัยค่ะ ขาดอยู่ได้แก่กองหลังคีเรนนะคะ กับกองกลางกับตันทีมโกโก้นะคะ ที่โดนแบนคู่เลยนะคะ มีปรับไป 2 จุดนี้นะคะ นัดนี้กับหัวหอกหลุยนะคะซัวเรสซึ่งนำมากับจอมเก๋ากดไปถึง 9 ประตูจาก 13 เกมนะคะ ยังดูคมขนาบข้างนะคะ ด้วยแองเคนะคะแองเคลนะคะ ขออภัยค่ะ และโตมัสนะคะที่ฟอร์มนั้นใช้ได้เลยนะคะ ยึดตัวจริงได้ด้วยเลยนะคะ ก็สำหรับเกมนี้นะคะ หนูเล็กคิดว่าจ่าฝูงอย่างทัพตาหมีนะคะ ปีนี้พวกเขานั้นมาดีจริงเลยนะคะ โกยไปแล้วถึง 41 คะแนนนะคะ ทิ้งห่างอันดับ 2 แชมป์เก่านะคะ เรอัลมาดริดอยู่ 4 แต้ม และยังแข่งน้อยกว่าด้วยถึง 2 นัดนะคะ เรียกได้ว่าเข้าทางเลยจริงๆนาทีนี้นะคะ ที่ต้องกอบโกยไปไว้ก่อนด้วยผลงานชนะมา 4 จาก 5 นะคะ เกมหลังทีมยังเครื่องแรงนะคะ ไม่เหมือนกับเจ้าบ้านเออิบานะคะ ที่มี 19 แต้มและยังห่างโซนตกไปอยู่ 2 คะแนนนะคะ ดู ใกล้ทีเดียวนะคะ แบบนี้ไม่น่าปลอดภัยนะคะ ยิ่งด้วยผลงานสะดุดไปแพ้ถึง 2 เกมติดนะคะ แม้นัดนี้เฝ้าหลังแต่ไม่ได้เปรียบอะไรเลยนะคะ เลดบอลเปิดที่ครึ่งควบลูกนะคะ ดูแล้วเบาทีเดียวนะคะ ยังไงนะคะก็ต้องจัดตราหมีไว้ก่อนนะคะ ที่ทีมเองดูมั่นใจนะคะ แล้วก็ยังดูมีภาษีข่มได้มากกว่านะคะ ที่เด็ดวันนี้นะคะ หนูเล็กก็เลยเลือกต่อไปทางแอตเลติโกมาดริดนะคะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะก็จะอยู่ที่ 2-0 นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทรรศนะเกมในวันนี้นะคะ หนูเล็กก็เลือกต่อไปทางแอตเลติโกมาดริดนะคะ วันนี้คัดมา1คู่เน้นๆเลยนะคะ ช่องหนูเล็กนะคะไม่รับพวกเกียร์หลังเกมนะคะ ถ้าเกียร์หลังเกมไปช่องอื่นนะคะ เพราะว่าหนูเล็กวิเคราะห์บอลสดตลอดก่อนเกมทุกวันนะคะสำหรับใครที่อยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดเข้ามาคุยกับหนูเล็กปิกาจูได้ที่ ID หนูเล็ก_789 นะคะ แล้วก็กดติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ผู้หญิงวิเคราะห์บอลนะคะ ตรงนี้หนูเล็กจะอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็มีข่าวดีนะคะสำหรับใครที่อยากได้ กลุ่มฟุตบอล VIP นะคะ หนูเล็กมีให้เข้าฟรีเลยนะคะ ทักแชทเข้ามาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ แล้วหนูเล็กจะดึงเข้ากลุ่มนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันหน้านะคะ สวัสดีค่ะ